มี feedback จากคนดูเริ่มสังเกตความสัมพันธ์ของบอสกับลูกน้อง ที่เกรทวรินทร์และโบเมลดาในละครโลกหมุนรอบเธอ พอเกรทวรินทร์ยิ่งเล่นยิ่งขโมยซีนหล่อโสดสปอร์ตใจดี ดันบาร์ผู้ชายในฝันให้สาวๆเคลิ้มไม่ไหว งานนี้ยังทำลูกน้องเด็กสร้างในสังกัดอย่างตะวันนางเอกโบเมลดา เริ่มตกหลุมพรางเอ้ยตกหลุมรักในความอบอุ่น ฉากนี้พอพาตะวันมาผ่อนคลายความเครียดจากงานสุดกดดัน เปิดโหมด take care ดูแลเต็มที่ ตรงข้ามกับเบื้องหลังที่เกรทโบเกรียนใส่กันสุดๆจนหลุดขำอยากเห็นความหวานต้องดูในโลกหมุนรอบเธอค่ะ
ไม่ได้ถึงว่าเป็นแฟนกำลังกำลังตอตอกันอยู่กำลังมีใจ
ถือว่ายังไม่ถึงว่าเออ กำลังแบบผัดกันเผลอใจอะไรอย่างเงี้ยจังหวะนี้เขามองแล้วแบบเฮ้ยบ้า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 อะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ้ย ไม่ใช่นะเหมือนแบบบ้าจริงเลยแอบยิ้มคนเดียวหล่อเลยเหมือนตัวจริงเลยเหมือนตัวจริงเลยแทบจะไม่ได้เล่นเลยค่ะอยากให้ทุกคนเชื่อเพราะทุกคนเชื่อแล้วเพราะพูดความจริงอยู่แล้ว
ยิ้มมันเนี้ยปลอม
ก็มีมีหลุดขำบ้างแล้วก็มีพูดคำพูดจริงๆบ้าง
หมายถึงยังไงนะ อิมพอไว้อะไรบ้างเออใช่เป็นความสัมพันธ์ที่กำลังจะคืบหน้าเพราะว่า
ใช่ อยู่ในช่วงของรักเอยเตยหอม
แฟนๆดูมาจนถึงตอนนี้แล้วก็
ดื่มด่ำความสุขให้เต็มที่
เออแล้วก็เอาใจช่วยผมไปอีกหน่อย